นะคะจะเป็นแกนคม
สิเป็ดตาอยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือล่มแท้
หลังจากที่ฝน
มื้อนี้พี่น้องโน่นทรายท่านละลงเนาะมื้อนี้เนาะ
เราลงก็ได้
แต่มีพี่น้องมาใหม่ พี่น้องมาทั้งเทิงใหม่
เนี่ยสบายค่ะ
คันหนึ่ง
แล้วนะจอมขึ้นไปเปล่า
บ่าวฟังโพงเพิ่นคือเปิดเพลงมวนแท้เฮ้ย
จอมขึ้นไปเปล่าคุณเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนสุดบ่เฮ้ย
เปลี่ยนชุด
ข้ามฟังบ่เฮ้ย
ข้ามฝั่ง
แต่เบิ่งมันสิโฉบลง เมืองฝาค่ะเป็นตาสิถือกป่าเด้อเมืองฝา
ถ้ามันแดงถูก เพื่อหล่อมซะก่อนเด้อ
มื่นตาใหญ่ก็บ่ได้ มันลมแห้ง โอ้ยตาฮิบตาฮีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
สวัสดีค่ะ
ทักทาย FC หน่อยนะคะ
ลมกระดอ
<laughs>
โอ้ยปัญหายังไงนะคนทุกมัง
เอา ยกมึงดูยกมึงดู เอาลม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  มาพี่ก่อน
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
มือนี้คือตัวใหญ่แน่อยู่ได้แหละ ตัวใหญ่อยู่นะ
หนุ่มเข้ามาได้เลยเนาะ
นั่นนั่นนั่นปลายังนั่น นั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาเปลี่ยน
เริ่มนะคะเริ่มแล้วนะคะวันนี้นะคะ
มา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  ปลาเปลี่ยนปลาตัวใหญ่เข้าแล้ววันนี้ ปลาตัวใหญ่เข้าเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮ้ยเอาใส่ดูจับ เอาบ่ ให้เฮาจับเหมือนเฮามือเฮา มันบ่ได้มีถุงมือเฮาอย่ามันมืน ติดเลยเด้ตัวหนึ่งทั้งเทิง นั่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาสิกำมาเลยบ่เดี๋ยวนี้โอ้ มันสิบ่เฮียบ่
เอาชนะกว่าค่ะมื่อนี้ลมแห้ง จำให้มันคือได้หลาย
ได้หลายอยู่เด้บางยาจักโตนะ ฮะ
มาลงบังกาค่ะ
บางยาได้จักโตเถอะวะ
4-5 ตัว
ข่าวแวบแวบแวบ
โอ้แม่งีบจอ
นี่ ได้สองสามตัวอีแม่อีแม่ รุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไหม จับขึ้นนะเด้อบัดนี้เด้อ น้ำแห้งอีหลีเฮ้ย
โกงเนาะ
เออมีโป่งแล้วได้
โกงหายก
เด้
โอ้ทรมานเลยดิ
ทรมานน้ำลมเนาะมื้อนี้เนาะ
เออทรมานแห้งอ่ะ
ลมแห้งมื้อนี้นะ
เนี่ยใส่กับ
เดี๋ยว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 ใส่กับปีนแค่แหวมาทางผีลมพัด อ่ะ
เนี่ยปากกว้างคนดูได้
<laughs>
เยอะเยอะ
โอ้ ยายหน่อยนะวะเออว่าจัดการมันลง <laughs> โอ้ยเป็นลมแห้งกระโดกกระเดียแท้เฮ้ย ได้สองตัว มื้อนี้ตัวใหญ่เนาะ
ปากไงเขาแล้ว
เออปลาใหญ่ละเด้อ
เรียกอะไรแหละยักษ์คนเรียกของไหนไม่รู้
ปลาใหญ่เข้าแล้ว บรรยากาศดีมากเลยอุ้ย นาดาได้หยังอันนั้นนะ <laughs> ปลาใหญ่วนาดาก็ได้
โอ้ยกำลังอารมณ์อยู่
<laughs> ยกอย่างเดียว สั่งยกอย่างเดียวได้ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวก็เอานั่นดีนั่นดีได้อยู่ดี
ผู้ยกอันนั้นจะไปร่มๆนึง
อ้าวโคบโคบเด้อ ข่าวชั่วชั่วชั่ว โอ้เด็ดตัวหนึ่ง <laughs> ข่าวชั่วชั่วนะ
ขาวยังขาวเนื้อ
ข่าวเหยื่อ
อันนี้ก็ไปคุณได้เด็ก ตายก็แต่ปาก
โคบโคบเด้อโคบโคบเด้อใหญ่ๆเด้อ
บ่ทำดอก บ่ทำดอกมันบ่ทำดอกมัน
ใหญ่ๆเด้อ อ้าว
โอ้
เอา
โอ้โอ้
ตักเอาโลด
เอา เอาหัวอาหารขึ้นมา พวกที่หินนั่งขึ้นมา เด้อพี่น้องก็จะทำ
อ้าวอ้าวฝ่าวยกฝ่าวยก
ถึงน้อยถึงลายกันที่นั่นแหละ
อ้าวนั่นดีนั่นดีนั่นดี
เอามาขี้หินนั่งขึ้นมาเด้อ
เออ เดี๋ยวนี้
ข่าวยกก็ที่ทำ
ฝ่าวยกอย่างเดียวแท้มันสิคำมาสักอ้าว ได้สองตัว หาเท่เลย ขนาดที่ลงไปน้ำ <laughs> ไปเลย อ่ะเฮ้ย สวงโยกโยกอย่างเดียว มันสิบ่ทันสวงมันได้ โอ้ยได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ได้ตัวหนึ่งก็เอา
เจ็ดบาปเนาะ
เออ สั่งแต่ยกว่าท่านละปงหดงาน3 นาทียกแล้ว
แม่แท้ไปเห็น อู้มันถึงวันนี้ก็สู้มันเรากูยังขาแข็งแรงเนี่ยมันนะ
เราเจ็บขาได้ไหมยายแข้งนะอ่ะเฮ้ยยกยกข้างนี้น่ะ
แม่โอ้โห โอ้ยเองกระทั่งไปยกแล้วพี่น้องเลย
นั่นเห็นบ่เห็นบ่
เอาออกกระโบงนี่ เอาออกกระโบงนี่ เอาออกกระโบงนี่
เอาขึ้นมาไกลๆบ่เห็น
อ่ะ
เออ
โอ้ย เอาหัวอันบักหินลงมาให้พอ
เออ โอเคโอเค โอ้ย
ฮะ ขาวพะแล่นพะแล่นอีกแล้วมั้ย ขาวพะแล่นพะแล่น
อันนั่น นั่นนั่นนั่นเอา
เป็นยังไง
<laughs> เอามาอีก ปันกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวลงไปนั่งรูมแล้ว
มันแม่นถือง่ายค่ะจังหวะนั่นเนาะ
ฮะ เอาใส่
ใส่งานก็เจ้า
บ่เบิกใส่ใส่เอง อยู่นะ
หัวยกวะ
ข่าวแวบๆอยู่
หนังก็ว่าหนังก็ว่าแยกแยกก็เป็นอะไร
<laughs> หลอกกันยก <laughs> ตัวกันยกก็เป็น
โอ้กันยกเลย
เอาของยานี่ตัวแหละบัดนี้คือสิบตัวเนาะ <laughs> ตัวคือเก่า <laughs>
โอ้
สิบตัวกันบ่รอบนี้เฮ้ย ถึงแล้ว3 นาทีแล้วโอ้
ใส่มินิเลย
ใส่มินิเนาะมารอบนี้เนาะมินิอีดี10ตัวได้กำหนึ่ง ได้นายดา นายดาสงสัยจะเป็นน้ำยาหน่อยอีหลี <laughs> เดี๋ยวสิพาค่ะ อันขี่เรือข้ามผากไปตึกทางนั้นดอก เฮาสิเงงเอาแน่เงงเอาคือข้าเจ้าแน่ นั่นนั่นนั่นยังก็เป็นแท้โอ้
ออกเฉย
ยออกเสยตัวใหญ่ๆนะ
ขนาดนี้เล่นลีลา
โอ้ยเฮ็ดได้ไดละ
คุณยกหรือว่าเล่นลีลาหัวมันหนักมันหนักลง
นักลมเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ลมแห้งเนาะ แต่กระตัวใหญ่กว่ารอบก่อนได้มื้อนี้นะ อ้าวเดี๋ยวจะเอาใส่กระตาก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยไต่ฟืนไต่ไฟกันละเด้อบาทนี่เด้อ อีกสักหน่อยก่อนเฮาก็ดิจังจบคลิป คันสิมีภาคกลางคืนก็ถ้าเบิ่งว่าสิถืกบ่กันถืกก็จังมีภาคกลางคืนถ้าบ่มีก็ถ้าบ่ถืกก็มื้อป้าได้บาทค่ะนี่
เพราะว่าลม
ลมแฮง ดูตัวนี้ก็ดีสิถืกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นิดเลย
แน่ ได้สองตัว ตัวนั้นบ่เอาบ่ป้ามค่าอยู่หั่นแหละ
อะไรเป็น
เยื่องมือก่อนบัดนี้ ได้สำได้แล้ว โอ
มือก็กันได้
้ มันบ่เห็นหงเนาะ มันบ่คือแยงเฮาเนาะเอาหนูได้หลายเติบอยู่เด้อ
ล่มเหมือนมันล่ม
ตัวใหญ่ได้เหมือนนี้บ่คือหมู่บ้านได้ <laughs> สามชุดสามตัวบอลดานะ เดี๋ยว
ทุลักทุเลได้พี่น้อง
ทุเลน้ำแนวใส่
ทั้งลมพอ
ลมแห้งพอ มันมืดมันแล้วพอคอยเห็น ขืนลม ใช่ว่ามันยังถือ ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ มันเป็นมัวมัวแบบนี้ล่ะ
คือจะยังคง
เอา
บ่ฝากว่าได้
โอ้ได้ตัวหนึ่ง
ดำ
ร่มไปเรียล้อนี่โอ้ยฉันเปียกไปแล้ว
เอาเพื่อนมาได้
เปียกดูเฮ้ย ตะวันค่ำลง โอ้ยงดละบ่นอ สงสัยสิงดเฮ้ย
เนี่ยเด้อ
มันบ่เข้ามานอนบ่ป่าน
ปลาเขานอน